สวัสดีครับผมมื้อนี้ครับผมวันที่ 25 เมษายน 2566 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับจะมาตามเลขปู่578ให้ FC ทางช่องครับผม เพราะว่าปู่โทรไปหาให้มาหาด่วนครับผมเนาะ เลขจากผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ พรุ่งนี้เลขวิ่งสองขามาครับ ครับผมปู่
โอ้ผู้ใหญ่ใจดี
เลขยังปู่นี่ฮะ
ของผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีครับผม
ว่าหันเพิ่น มันบอกเขาแต่ว่าเป็นเขาสามตัวนี่เลย
ครับผม อ๋อ ครับ แล้วปู่ งวดที่แล้วเดี๋ยวปู่เขาบ่
บ่เขาแต่ว่าเพิ่นไปได้สามตัว
ถือสามตัวที่ปู่เท่าใดปู่ถือสามตัว
906
906อันที่ว่าได้อันล้านกว่าหมดปู่ ล้านกว่าน่ะบ่
งวดก้อนนั่นเพิ่นถือ วิ่งแน่ถือสามตัวนำ
อ๋อครับผม เลขจากผู้ใหญ่ใจดีครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับผมเข่าสามตัวครับ906ครับผมเนาะปูว่าครับ
เพิ่นให้มาซ้ำนี่
ครับผม
มาตั้ง สองตัว
อ๋อ ครับ แล้วปู บ่จับคู่ให้บอกครับผม
บ่มี
ครับ
เพิ่นให้เลขวิ่งซื่อๆแต่ว่ามัน
เลขวิ่งซื่อ
ก็เข้ากันหลายสำนักอยู่แต่ว่ามันมีศูนย์เด้
ๆครับ
0กับ7
0กับ7ครับผมเนาะ
เพิ่นให้มาจังซี่เด้เพิ่นบ่จับคู่ให้เด้
บ่จับคู่ให้ครับ
มันก็ของปู่มันก็มีเท่านี้เนาะมันก็มีอยู่02 32มันมีเท่านี้เด้
ครับผมปู
33 22 44มันมีเท่านี้
ครับ
คันมาศูนย์กับตัวเดียวแล้วสิ มาศูนย์
ครับผมปู
ตัวเก้าละเลข เพราะว่า ดับล่าง108
108
ว่าหัน268ดับล่าง
ครับผม
บ่มีจักตัว ของแอดทอน
ครับ แล้วปู
แอดทอนคุยกันยังไม่เท่านี้
ครับผม
แอดทอนมา ระวังเลขล่างระวัง ตั้งแต่33มันว่า
33
บ้านนี้เลขบนระวังมัน44 เพิ่นบอกแบบนั้นแอดทอดผู้
44 อ๋อ
เฮ็ดเลขลง YouTube
โทรมาหาปูบ่ปู เพิ่นโทรมาบ่
ไล่มีไล่กัน
ไล่กันอ๋อ
มีไล่
ครับผมเนาะ
แอดทอน ผู้เพิ่นเฮ็ดเลขลง YouTube จริง
ปู 578ครับผมเนาะผมแจ็คแอดทอนครับผมแต่ว่าผมครับผมเนาะไม่รู้จักครับผม ปูฝันดีป่ะครับผม
ฮะ
ฝันดีป่ะ
ฝันว่าเดี๋ยวผู้ขั้วจะรักคือเก่านั่นล่ะ
ครับผม
ผู้ขั้วจะรักยากมันเลขเบิ้ล
ครับ
ห้วยขั้วสองตัว
ครับผมปู
ผู้ขั้วจะรัก
ผูกควายเสลัก
แอดทอน
แล้วปู ถามเนี่ย เพิ่นบอกให้เลข3ตัวบ่เลข3ตัวที่ว่าเพิ่นเข่า3ตัวนี่ไหม
เลขสามตัว
ครับผมที่ว่าของเพิ่นนี่ไหม
ตัวไหน
เลข3ตัวที่เพิ่นเข่า906นี่ไหมปู ต้องบอกแห้งครับผมเนาะ
มัน
บอกคอยปูไปยินครับผม
ก็มีอยู่ เท่าไหร่
หูบ่ดีครับผมเนาะ แต่ว่าปูมีเนาะ
เลขที่มันเข้า
ปูมีเนาะใส่หูอยู่ครับผมเนาะ
906 เข้าสามตัวบน
ปูมีที่ใส่หูฟังอยู่แต่ว่า หูทิพย์ครับผมเนาะแต่ว่าปูบ่ใส่ครับผม
นี่มันมีเท่านี้เลย
ชุด3ตัวที่ปู ชุด3ตัวครับ
ตาว่าจังสี่ได้ตาว่า ศูนย์น่ะบ่น่าจะมา
ครับผม
ด้านเจ็ดพุ่นละมา
ย่าน7
มันมาสองงวดแล้วศูนย์เลี่ยนกันแล้วเป็นหลักสิบ06 07มาในบ่น่าจะมาอีกดอกคันมากก็คือเจ็ดนั่นแหละ
อ๋อครับผม ปากกาได้ปูปากกาแดงปากกาแดง เนาะครับเนาะเดี๋ยวขีดให้ FC ทั้งช่องครับผมอันนี้ นี่ครับ เลขจาก
ให้ระวังเจ็ด
ผู้ใหญ่ใจดีครับผมเนาะให้มาครับผมวิ่งบน
เจ็ดมันก็มี
0กับ7ครับผมวิ่งบน0กับ7แต่ว่าเลขปูนะครับผมเนาะเลขปูหา8ตั้งหาครับ02 32 33 22แล้วก็44ครับ
47 37 คั
ล่าง
นสูตรเลขตัวนั้น คันมันโดดใส่กันที่ประหัด
ครับผมปู
ตัวหนึ่งสูตรตัวหนึ่งเลย3กับ4ของตาผัด0กับ7บน
ครับ
คันโดดใส่กันกระโดดใส่กันได้
ครับ
ที่ของว่าง่ายๆคือของลูกสาวปูสาวแปดเทศ
เอาใบไม้ปูใบไม้เอาใบไม้ครับเห็นมันจะ
มันมาตามสูตรของมัน
ครับผม
ขันมันมาตามสูตรของมันนะขันมันบนนี้สูตรนะ
ครับผมปู
ของตานั่น0กับ7
ครับผม ของปู38ลูกสาวปู3 กับ4ครับผมเนาะ
นี่แหละ อันนี้ก็ไปตัวหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็ไปตัวหนึ่ง นี่ล่ะ
จะเป็น 03 04 73 74
3 7 4 นั่นล่ะมันก็เข้าตัวนี้
ครับผม
แต่ว่า74ให้ล่างย่านเป็นบนครับเพราะนั้น <laughs> คือว่างานใน06 ล่างขึ้นบน
<laughs> ครับผมปู
อันนี้ให้แตะลายมือแล้วนี่
ครับผมปู
ตัวมันมากเป็นที่บัดนี้
อันนี้ ผู้ใหญ่ใจดีให้มาครับผมเนาะ0 กับ 7ครับผมแต่ว่าเลขลูกสาวปู38 3 กับ 4ครับผม จับคู่ก็ได้03 04 73 74ครับ
คันว่าตัดมันก็มีเท่านั้น
ครับผมปูมี4คู่ครับ
03 04 73 74 มันมีเท่านั้น74มันให้ล่างมันจะไปไทยมันที่บนข้างล่างมาจักแล้ว
ครับผมปู ครับ
ใส่ถ้าได้ออกบนหงายหลังเด้
<laughs> นี่ครับผมเนาะปูว่า มาครับผมเนาะเลขผู้ใหญ่ใจดีเลขวิ่ง เลขวิ่ง บนอย่างเดียวติปูติปู วิ่งบนอย่างเดียว ครับผม
ผู้ใดใจดีผู้ใหญ่ใจดีให้0 กับ 7บ่ประกบคู่มาให้
0 กับ 7 บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ครับผม
ตัววิ่ง
ตัววิ่ง นี่ครับบนอย่างเดียวครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็ของปู578ครับผมเนาะตัวเก้าครับ02 32 33 22 44ล่าง95 74ครับ ล่าง95 74ครับผมเนาะนี่ครับผม แฟนคลับทั้งช่องกระถามมาหลายครับผมเนาะ งวดที่แล้ว นี่ครับผมพันถือ906ครับผม3ตัวได้ ล้านกว่าครับผมเจ้านี่ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ได้ละมันแน่นอน
เดปู
ไล่ย้อนหลังมา บ่ผิดจักเทีย
ครับ
ไปลักร้อยก็ถือว่าได้ใส่ได้
ครับ3 กับ 4ครับผมเนาะ3
นี่ล่ะ
กับ 4ครับ
ตายังพลาดอยู่แม่นบ่ล่ะอันนี้บ่พลาดเด้นี่
ครับ บ่ผ่านปู ครับ
คันที่วิ่งเนี่ยวิ่งตัวนี้โลดนี่อย่าไปวิ่งทอดตัวนี้
3 กับ 4ที่ปู
มันพลาด
ครับ
ให้2 กับ 3มันก็พลาด
ครับ
อันนี้ไล่ปูไล่ย้อนหลังบวกเห็ดเบิง บ่ผิดจักเทีย
ครับ
ไปตัวหนึ่งแล้วเทียก็ไปลักร้อย
ครับผมปู นี่ครับผมเนาะ สูตรนี้ครับผม3 กับ 4ครับผมของลูกสาวปู38ก็ถือว่า เดินดีมากครับผมเนาะสูตรนี้ทำง่ายๆครับผมเนาะถ้าใครติดตามทางช่องผม ผมทำให้ดูบ่อยมากครับผมเนาะสูตร3 กับ 4ผมงวดนี้ครับ นี่ครับ
เฮ็ดตามสูตรมันบ่มี7 มันมี 3 กับ
ครับผมปู
4
3 กับ 4ที่ปู
เฮ็ดตามสูตรนั่นน่ะ
ครับผม
มันบ่มี7มันบ่มีบ่ติด มันติด3 กับ 4
ครับผมปู
งวดก้อนก็ได้0ได้5ได้4ได้6 มันก็ออกน้ำกันใน0
ครับ
กับ 6น่ะ
0 กับ 6 ครับผมเนาะ
บัดนี้ 0 2 3 4
0 2 3 4
มาน้ำกันแล้วหกบนจักสิตัวใด
ครับ
จับเอาโลดอยู่นี่นี่ละ
มา ครบ
มักจังได้ก็ได้
มาครบบน 0 2 3 4ของปู578ต่างหากครับผมเนาะ มาครบบน0234ครับ
นี่ละมาข้างบนอยู่นี่ละ
ครับผมปู นี่ครับผม ตามนี่เลยเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ มาครบบน0324ครับ เลขจากผู้ใหญ่ใจดีให้มา0กับ7เลขวิ่ง ลูกสาวปู่38 3กับ4ครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอครับผม นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ ตามนี้เลย นี่ครับผมเนาะตามนี้ครับผม กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม